ภารกิจ ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2568 ของสำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลก โดยนางวรุณยุภา วิเศษสรรขนส่งจังหวัดพิษณุโลก วันที่ 1 สิงหาคม 2568 นายทรงพล วิชัยขัตถคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ ฝึกอบรมบุคลากรผู้ควบคุมดูแลนักเรียน ในการเดินทางไปทัศนศึกษา และมีนางวรุณยุภา วิเศษสรรขนส่งจังหวัดพิษณุโลก กล่าวรายงาน ณ โรงแรมเมฟลาเวอร์ แกรนเดอร์โฮเทลพิษณุโลก วันที่ 5 สิงหาคม 2568 ขนส่งจังหวัดพิษณุโลก จัดประชุมประจำเดือน สิงหาคม 2568 โดยได้แจ้งนโยบายและข้อสั่งการของผู้บริหารกรมการขนส่งทางบก การติดตามงาน และแนะนำข้าราชการที่ย้ายมาใหม่ ท้ายสุดยังได้ร่วมอวยพรวันเกิดแก่เจ้าหน้าที่ ที่มีวันคล้ายวันเกิดในเดือนสิงหาคม ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลกแห่งที่ 2 วันที่ 6 สิงหาคม 2568 มอบหมายให้กลุ่มวิชาการขนส่ง ดำเนินโครงการ เมืองจราจรจำลอง สอนน้องใช้รถใช้ถนน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 รุ่นที่ 16 ให้แก่นักเรียนจากโรงเรียนวัดวังแดง อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร ณ เมืองจราจรจำลอง สำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลกแห่งที่ 1 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 12 สิงหาคม 2568 ขนส่งจังหวัดพิษณุโลก จัดผู้ตรวจการและเจ้าหน้าที่ ออกปฏิบัติงานตรวจความพร้อมของรถและผู้ขับรถ อำนวยความสะดวกและความปลอดภัยรองรับการเดินทางของประชาชน ในช่วงวันหยุดยาวต่อเนื่อง วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และวันแม่แห่งชาติ ณ สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดพิษณุโลกแห่งที่ 1 แห่งที่ 2 และจุดตรวจ Checking Point วันที่ 12 สิงหาคม 2568 มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และสามเณรจำนวน 94 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 ณ หอประชุมนเรศวร โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม วันที่ 12 สิงหาคม 2568 ขนส่งจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ หอประชุมนเรศวร โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม วันที่ 15 สิงหาคม 2568 นายสรพงษ์ ไพฑูรย์พงศ์ รองปลัดกระทรวงคมนาคม เข้าตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานและให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลก อาทิ การให้บริการประชาชนด้านทะเบียนรถ ใบอนุญาตขับรถ การตรวจสภาพรถ และการกำกับดูแลรถผ่านศูนย์ GPS โดยมีนางวรุณยุภา วิเศษสรร ขนส่งจังหวัดพิษณุโลก พร้อมหัวหน้ากลุ่ม ฝ่าย งาน ให้การต้อนรับและนำการตรวจเยี่ยม พร้อมรับข้อแนะนำต่างๆ วันที่ 16 สิงหาคม 2568 สำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลก ดำเนินการปิดประมูลหมายเลขทะเบียนรถยนต์บรรทุกส่วนบุคคล จังหวัดพิษณุโลก ครั้งที่ 8 หมวดอักษร ผอพึ่งชอชิง ประมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตทาง www.tabianrot.com จำนวน 301 หมายเลข รวมรายได้จากการประมูลทั้งสิ้น 955,501 บาทถ้วน วันที่ 20 สิงหาคม 2568 มอบหมายให้เจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมหน่วยเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน โดยออกให้บริการรับชำระภาษีประจำปีรถ และแนะนำการดำเนินการด้านต่างๆ ของสำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลก ณ วัดยางเอน ตำบลท่าโพ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก วันที่ 20 สิงหาคม 2568 มอบหมายให้กลุ่มวิชาการขนส่ง ออกบรรยายให้ความรู้ด้านความปลอดภัย ในการใช้รถโดยสารสาธารณะ ในกิจกรรมอบรมให้ความรู้ ซักซ้อมแผนเผชิญเหตุกรณีมีเหตุฉุกเฉิน ให้กับนักเรียนโรงเรียนพุทธชินราชพิทยา วันที่ 22 สิงหาคม 2568 จัดประชุมคณะกรรมการประจำจังหวัด และเงื่อนไขการขอจดทะเบียนรถจักรยานยนต์สาธารณะ พุทธศักราช 2556 โดยมีนายทรงพล วิชัยขัตถคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ประธานที่ประชุม พร้อมกรรมการประกอบด้วย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ขนส่งจังหวัด หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งมีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมือง เป็นกรรมการและเลขานุการ ในที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณา ร่างประกาศคณะกรรมการประจำจังหวัดพิษณุโลก เรื่อง หลักเกณฑ์การออกหนังสือรับรองการใช้รถจักรยานยนต์สาธารณะสำหรับการให้บริการผ่านแอปพลิเคชันในเขตจังหวัดพิษณุโลก พุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมชั้น 1 สำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลกแห่งที่ 2 วันที่ 30 สิงหาคม 2568 ขนส่งจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ให้การต้อนรับคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ด ในการเข้าศึกษาดูงาน ณ เมืองจราจรจำลองจังหวัดพิษณุโลก ณ สำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลกแห่งที่ 1 สถิติผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนสิงหาคม 2568 ของสำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลก สถิติการจดทะเบียนรถใหม่ป้ายแดง ตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ รวมจำนวนทั้งสิ้น 2,284 คัน สถิติการจดทะเบียนรถใหม่ป้ายแดง ตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบก ประเภทรถโดยสาร ไม่มีการจดทะเบียน ประเภทรถบรรทุก จำนวน 30 คัน สถิติการตรวจสภาพและตรวจสอบรถ ประจำเดือนสิงหาคม 2568 การตรวจสภาพและตรวจสอบรถ ตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์จำนวนทั้งสิ้น 3,403 คัน ตรวจสภาพและตรวจสอบรถ ตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกจำนวนทั้งสิ้น 646 คัน สถิติจำนวนใบอนุญาตขับรถ ตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ รวมจำนวนทั้งสิ้น 2,084 ฉบับ สถิติจำนวนใบอนุญาตผู้ประจำรถออกใหม่ ตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบก รวมจำนวนทั้งสิ้น 89 ฉบับ สถิติจำนวนใบอนุญาตประกอบการขนส่งใหม่ รวมจำนวนทั้งสิ้น 45 ฉบับ สถิติการจัดเก็บรายได้ ค่าภาษีและค่าธรรมเนียม ประจำเดือนสิงหาคม 2568 จัดเก็บรายได้ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 31,629,624.86 บาท